วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมคุณถึงควรเปิดเหอะ Chiori นะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจ่าย skill ทีนึงผมใช้คำว่า damage รวมๆน่าจะมีหลัก สองสาม แสนได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายที่กดปาดไปทีนึงเนี่ยก็ปาดได้ถึงทีละประมาณเกือบเกือบแสนเลยครับ แต่ว่ามันโดนหลายตัวมากๆเพราะว่าถ้าไม่ตายมันกว้างนะครับเหตุผลหลักๆก็เพราะว่า skill ของน้องเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่คุณสามารถทำการ คิว ที อี ได้เป็นรูปแบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกม Genshin Impact แต่สำหรับคนที่เล่น Honkai Impact Third มาแล้ว หรือว่าคนที่เล่น Zenless Zone Zero มาแล้วเนี่ยคุณจะเจอ คิว ที อี ได้เยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า คิว ที อี คืออะไรเนาะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยใช้คำว่าน้องเป็นตัวเปิดเหอะได้เลย เพราะว่าเรื่องทีมเนี่ยผมใช้คำว่าน้องเล่นได้กับทุกทีมเลยครับ ขอแค่คุณใส่ตัวละครหินไปอีกหนึ่งตัว แค่นี้คือจบเลย เพราะว่า damage ส่วนตัวที่สามารถเติมเข้าไปให้กับเพื่อนในทีมได้เนี่ยใช้คำว่าเยอะมากมากครับ โดยเรื่องที่สำคัญที่สุดในการให้เรามีน้องเนี่ยก็คือเราจะวิ่งเร็วพร้อมกันทั้งทีมแค่นี้ก็ต้องเปิดแล้วสำหรับสายวิ่งเร็วแต่ผมบอกก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สายวิ่งเร็วเนี่ยคุณเอาไปใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าใน dungeon คุณตีบงตีบอสที่เป็นโดเมนนะครับหรือว่าคุณไปตีใน abyss เนี่ยไม่มีผลนะครับแล้วก็ความเร็วตรงนี้มันซ้อนทับไม่ได้ครับแต่ว่าเงื่อนไขมันก็ไม่ได้ยากเลยครับคุณแค่เปลี่ยนปีกเพราะว่ามาถึงทุกคนจะมาพร้อมกับปีกที่ชื่อว่า Wing of First Flight แค่คุณเปลี่ยนเป็นปีกอื่น ปีกอะไรก็ได้ครับตัวละครตัวนั้นก็จะวิ่งเร็วแล้วหรือคุณจะ advance กว่านั้นก็เปลี่ยน costume ครับส่วนเรื่องอื่นๆก็จะเป็นตามในเท็กซ์ที่คุณเห็นในจอเลยนะครับเมื่อกี้นี้ก็ขายไปหัวข้อพิเศษให้น้องไปแล้วกันนะสำหรับเรื่องแรกก็คือน้องจะแรงได้เนี่ยบังคับว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครหินสองตัวในทีมครับโดยถ้าคุณไม่ได้เปย์ให้น้องเพิ่มเนี่ยคุณจะต้องมีตัวละครหินที่สามารถเรียกหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างออกมาได้ที่เป็นสิ่งปลูกสร้างหินครับณปัจจุบันก็มีเยอะมากครับผมจะไล่เรียงไปรายตัวให้ฟังก็คือ เอ็ม ซี หลักของเราที่เป็นธาตุหินสามารถใช้โอ่งใช้ท่าไม้ตายถือเป็นสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดครับเสา Zhongli ดอกไม้อัลเบโดน้องวัวอูชิของอิโต้ม่านหนิงกวงพวกนี้นับเป็นสิ่งปลูกสร้างหินทั้งหมดครับเหตุผลที่เราต้องการเรื่องนี้ก็เพราะว่า skill ของเราจะสามารถออกมาได้สองตัวครับ skill ของเรามีชื่อนะครับชื่อว่าทาโมโตะโดยการทำงานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันครับป้องกันดีกว่านะคุณถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวหินอื่นๆที่สามารถเรียกสิ่งปลูกสร้างออกมาได้เลยเนี่ยจะออกมาได้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับแต่แก้ไขได้ด้วยเงินนะครับก็คือขอแค่คุณมี Constellation หนึ่งปัญหานี้จะหมดไปทันทีครับซีเรียสนะคุณถ้าเกิดว่าคุณใส่ตัวหินแค่ตัวเดียวเนี่ย damage ที่เห็นบรรทัดนี้จะมีแค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่ามีสองตัวมันคูณสองสำหรับเรื่องของการทำ damage ของน้องนะครับคุณสามารถใช้ได้สองรูปแบบแต่เราจะพูดถึงเรื่องของการยืนทำ damage ก่อนนะครับน้องสามารถที่จะยืนทำ damage ได้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก็คือประมาณห้าวินาทีครับเพราะว่าเวลาคุณทำการจ่าย skill ของน้องรูปแบบที่หนึ่งในการใช้งานก็คือคุณกดใช้งาน skill น้องแล้วก็ทำการโจมตีปกติครับคุณจะกดค้างเพื่อเล็งตำแหน่งแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นทุ่มโจมตีก็ได้ แล้วแต่คุณเลยและถ้าเกิดว่าคุณกดทำการโจมตีปกติของน้องปุ๊บจะเป็นทุ่มโจมตีหรือตีธรรมดาก็ได้นะครับคุณจะถูกเปลี่ยนให้การโจมตีเป็นธาตุหินทันทีห้าวินาทีครับหรือถ้าเกิดว่าคุณกด skill แล้วคุณลืมตีธรรมดาผ่านไปพักนึงเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบธาตุแทนเช่นเดียวกันครับส่วนรูปแบบที่สองเดี๋ยวค่อยคุยที่หัวข้อหนึ่งเนาะการทำแบบนี้ทำให้น้องสามารถยืนทำ damage ได้ชั่วคราวประมาณห้าวินาทีครับก็สามารถเอามาเล่นกับทีมเรือธงอย่างพี่อายาโตะได้ก็เพราะว่าอายาโตะสามารถเคลือบธาตุตัวเองได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นและน้องก็สามารถเคลือบธาตุตัวเองได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเลยทำให้เรื่องของการสลับ rotate เนี่ยสองตัวนี้สามารถผลัดกันเล่นได้ครับแต่ถามว่าเรื่อง damage จะคุ้มค่าไหมจริงๆแล้วการใช้อีกรูปแบบหนึ่งจะคุ้มค่ากว่าเพราะว่ามี damage พิเศษส่วนเสริมที่ออกมาเยอะมากใช้คำว่าเติมมาอีกได้ประมาณแสนหนึ่งได้เลยเลยครับถ้ามันติดกีสองรอบนะเลยทำให้ damage ของน้องมันแรงมากๆและสำหรับการใช้งานอีกหนึ่งแบบก็คือการใช้งาน skill แล้วกด skill ซ้ำครับการทำแบบนี้จะทำให้เข้าสู่โหมด คิว ที อี เป็นการสลับตัวเพื่อนที่อยู่ลำดับถัดไปจากเรามาทันทียกตัวอย่างเช่นคุณเล่นในคอมพิวเตอร์คุณวางน้องไว้ที่เลขหนึ่งเมื่อคุณกด skill ซ้ำจะสลับเป็นตัวละครที่หมายเลขสองทันทีครับถ้าคุณวางน้องไว้ที่หมายเลขสองก็จะสลับไปที่ตัวหมายเลขสามถ้าทำแบบนี้จะมีการทำให้ตัวทาโมโตะของน้องช่วยทำ damage แบบพิเศษได้อีกสองฮิตครับซึ่ง damage ตรงนี้แรงมากๆนะครับคุณสามารถดูเรื่องตัวคูณ damage ได้ที่ skill ของคุณเลยครับเพราะว่าพรสวรรค์ tailor-made จะทำให้เวลาคุณกดแบบนี้ตัวทาโมโตะจะช่วยเพื่อนโจมตีสองครั้งครับโดยแต่ละครั้งจะต้องมีความห่างกันที่สองวินาทีแต่ละครั้งจะมี damage เท่ากับการกด skill หนึ่งครั้งของคุณเลยครับหมายความว่าเหมือนคุณกด skill ทีหนึ่งมี damage skill สามครั้งไม่นับที่ทาโมโตะช่วยคุณตีครับหมายความว่าไอตัวคูณที่คุณเห็นว่าคุณกดใช้ปุ๊บทำ damage เท่ากับ สองร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค กับ สามร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของป้องกันจะอยู่ที่แถวที่สี่นะครับตรงนี้เป็น damage ที่คูณสามทันทีถ้าเกิดว่าคุณใช้งาน skill น้องแล้วกด skill ซ้ำครับโดยจะแนะนำว่าควรจะกด skill แล้วเล็งให้สูงนิดนึงเพื่อที่เพื่อนคุณจะได้สามารถสลับตัวมาในการกด skill ซ้ำแล้วก็ทุ่มโจมตีได้เพราะว่าตัวคุณทุ่มโจมตีโดยปกติแล้วของทุกตัวละครจะแรงกว่าตีธรรมดาครับแล้วเดี๋ยวจะมี damage เพิ่มเติมตรงส่วนนี้ขึ้นมาเองทันทีครับเลยทำให้แรงมากๆอย่างในคลิปที่คุณเห็นเนี่ยคุณเห็นใช่ไหมครับว่ากด skill ทีนึงมันแรงแค่ไหนแล้วพอมี damage ตรงนี้ซ้ำขึ้นมาอีกเนี่ยมันก็ติดขึ้นมาได้อีกสองครั้งเลยทำให้การจ่าย skill ทีนึงของน้องแรงโคตรครับแต่ในบางกรณีเราก็จะมีการกด skill ของน้องแล้วก็น้องตีธรรมดาแทนเพราะว่าเราต้องการให้น้องเคลือบธาตุเป็นหินแล้วก็เอาน้องทำการโจมตีในช่วงเวลาว่างที่เพื่อนคุณไม่สามารถโจมตีได้ยกตัวอย่างเช่นทีมอายาโตะเพราะว่าพี่อายาโตะแปลงร่างได้แค่แป๊บเดียวฉะนั้นคุณต้องไปสลับแล้วก็เลือกใช้เองว่าจะใช้ยังไงแต่โดยส่วนมากแล้วควรกด skill น้องแล้วกด skill ซ้ำอีกหนึ่งครั้งเพื่อเอา damage พิเศษตรงนี้มันแรงมากนะคุณและที่สำคัญ damage ตรงนี้เป็น damage วงกว้างด้วยนะครับระยะโจมตีไม่ได้แคบฉะนั้นมันช่วยเคลียร์ศัตรูกลุ่มได้ดีมากๆครับส่วน damage จากทาโมโตะของน้องเนี่ยจะเป็นตัวบรรทัดบนสุดซึ่งสามารถมี damage ตรงนี้ได้สองฮิตครับโดยจะเกิดขึ้นได้ ทุกๆ สามจุดหก วินาที ตัว damage ก็จะเป็นเหมือนที่คุณเห็นใน footage เลยครับว่ามันมี mini เอ โอ อี อยู่ถ้าศัตรูยืนใกล้ๆกันเนี่ยสามารถที่จะโดน damage หลายตัวพร้อมกันได้ แต่ต้องใกล้กันใช้ feel ประมาณว่าเอาคาสึฮะรวบเลยประมาณนั้นครับตัว damage นี้ก็ช่วยคุณโจมตีได้ส่วนวิธีการที่คุณจะมีทาโมโตะสองตัวได้คือ คุณต้องมีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นหินอีกอย่างน้อย หนึ่ง อันจะก่อนหรือหลังก็ได้นะครับไม่ว่าคุณจะกด skill ของน้องก่อนหรือกด skill ของน้องหลัง และมีการเรียกสิ่งปลูกสร้างของหินขึ้นมาอีกหนึ่งอันเนี่ยเดี๋ยวจะมีทาโมโตะช่วยคุณโจมตี สอง อันเองครับซึ่งโดยประมาณแล้วก็สามารถช่วยคุณตีได้ประมาณ สี่ ครั้งนั่นแหละครับมันไม่ถึง ห้า ครั้งหรอกยกเว้นว่าคุณกดเร็วก็อาจจะได้ถึง ห้า ครั้ง ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยจะช่วยคุณตีได้ประมาณ สี่ ครั้งครับแต่อย่าลืมว่าเรามี สอง ตัวเท่ากับว่ามันอาจจะเป็น เจ็ดถึงแปด ครั้งมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเรียกอีกตัวหนึ่งมาได้เร็วแค่ไหนด้วยนะแต่ถ้าออกมาตั้งแต่ต้นก็คงได้ประมาณ แปดฮิตครับเรื่องต่อไปก็คือ ulti น้องไม่ไก่กานะครับกดทีนึงสามารถทำ damage เหยียบแสนได้แต่ว่าในคลิปที่คุณเห็นเนี่ย talent มันเลเวลสิบนะครับก็เลยจะออกแรงๆนิดหนึ่งครับตัว ulti เนี่ย damage แรงเพราะว่ามีตัวคูณทั้งจากพลังโจมตีและก็พลังป้องกัน มันก็เลยแรงได้ครับแต่หิวคิมากๆเลยคุณเพราะว่า damage ต้นแม่งมาอย่างเยอะเพราะมันคิดสองแหล่งไงและพลังงานธาตุเนี่ยก็ใช้น้อยมากใช้แค่ ห้าสิบ คุณมีค่ารีพลังงานติดแค่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็โอเคแล้วเพราะว่าเอากันตามตรงแล้วคุณไม่ได้สลับน้องมากด ulti ถี่ขนาดนั้นครับเพราะว่า rotation มันไม่สะดวกสลับมากดครับยกเว้นตี bot เพราะว่าตี bot เนี่ยคุณก็ปล่อยปล่อยตอนโจมตีไปคุณก็สามารถสลับมากดท่าไม้ตายได้บ่อยแต่ถามว่ามันคุ้มค่าที่จะทำไหมจริง ๆ แล้วเลือก option รองไม่ได้แหละครับถ้าคุณมียาติดประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เรื่อนเปิดเรื่อนเปิดแล้วยาก็คือค่ารีพลังงานนะครับและปัญหาของน้องก็คือน้องไม่สามารถโจมตีเป็นหมู่ได้ เพราะว่าการโจมตีจาก skill ของน้องหรือว่าทาโมโตะที่ช่วยตีเนี่ยเป็น damage ที่ใช้คำว่ามี mini เอ โอ อี เหมือนในคลิปที่คุณเห็นแหละครับมันจะโดนหลายตัวได้แต่ว่าแทบจะต้องเอาคาสึฮะมารวบซ้อนมอนเข้าด้วยกันเลยทำให้ตีหมู่ไม่เก่งเลยฉะนั้นถ้าไม่ตายเนี่ยเลยเป็นแหล่งจำเป็นที่คุณต้องใช้ตัดพวกตัวละครหรือศัตรูที่เป็นกิกกี้ให้ตายเพื่อที่ทาโมโตะจะได้สามารถไปโฟกัสตีถูกตัวครับเพราะว่ากิกกี้มันตายหมดแล้ว damage จะได้ไปลงที่มอนที่เหลือเยอะๆนั่นเองครับฉะนั้น ulti มันต้องใช้นะคุณจำเป็นจำเป็น เรื่องต่อไปก็คือ Artifacts ครับสำหรับ Artifacts เนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นเซต Husk of Opulent Streams ครับเพราะว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ตัวคูณ damage ที่เยอะที่สุดแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้เซตอย่างเซต Golden Troupe เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเบากว่ากันอยู่ประมาณหนึ่งก็ตามตัวเลขที่คุณเห็นในจอนั่นแหละครับส่วนถ้าใส่ยำก็ตามในจอที่คุณเห็นเลยครับว่าเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่แล้วณปัจจุบันนี้เซต Artifact Husk of Opulent Streams เนี่ยก็สามารถแลกกล่องได้แล้วฉะนั้นคุณไม่ต้องไปฟาร์มบ่อนนี้บ่อนนี้แม่งไม่น่าฟาร์มคุณเอาของเหลือไปแลกกล่องเอาผมขอร้องเพราะเซตอีกเซตหนึ่งที่มามันคือเซตหอยในตำนานก็คือ Ocean Who Clam ทุกคนรู้ตอนที่ฟาร์มของให้อิโตโนเอลมาเปลี่ยนของกันเนี่ยอยู่เกลือกันมาทุกคนใครๆก็รู้ว่าบ่อนนี้มันไม่น่าอยู่ฉะนั้นอย่าไปฟาร์มแลกกล่องเอาคุณเชื่อผม คุณจะมีบ่อนดีๆอย่าง Emblem ที่ต้องลงอยู่นะตลอดชีวิตนะตลอดชีวิตไหนจะมีบ่อนใหม่เหมือนฟอนเทนอีกของดีทั้งนั้นอย่ามาลงบ่อนนี้เลยคุณไปแลกเอา โดยเรื่องของ option หลักเนี่ยผมจะแนะนำให้ส่วนหัวคุณเติมค่า critical ครับถ้วยบังคับใส่เป็นหินครับนาฬิกาควรใส่เป็นป้องกัน ส่วนออฟที่คุณอยากจะพยายามหาให้ได้มากที่สุดเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างซีเรียสเรื่อง critical value ก็คืออัตรา critical หรือ damage critical ครับ เพราะว่าตัวละครนี้มี damage ต้นมาจาก สอง แหล่งแล้ว หนึ่ง ก็คือ เอ ที เค และ สอง ก็คือ Defense ต่อให้คุณไม่ได้ใส่ เอ ที เค สุดท้ายแล้วคุณก็มี เอ ที เค มาเป็นตัวคูณที่สามารถเอาไปคูณต่อได้อีกอยู่ดีเลยทำให้ตัวละครอยากได้ cri เป็นพิเศษเมื่อเทียบกับตัวละครตัวอื่นๆ ฉะนั้นสู้ๆกับบ่อนของพวกคุณนะครับ ถ้าถามว่า เอ ที เค มันมีค่าไหมจริงๆ ถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยมันมีค่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Defense ครับ ฉะนั้นคุณจะเลือก เอ ที เค แทน Defense ผมว่ามันไม่ make sense นะและก็ไม่อยากให้นับ เอ ที เค เป็นมูลค่าด้วยครับ เพราะว่าถ้าบังเอิญมันติดมาเป็นแถว สี่อ่ะโอเค แต่ถ้าแถว หนึ่ง แถว สอง แถว สาม มันไม่ต้องเอา ยกตัวอย่างง่ายๆ ชิ้นนี้ผมตีมันลง cri เยอะ ผมก็เลยใส่ เอ ที เค มันมีติดแค่ หนึ่ง มันแทน Def ก็ไม่เป็นไรช่างมันปล่อยไป ไม่ใช่คุณไปดันทุลังใส่ประเภทที่มี เอ ที เค เยอะๆ ไม่มี Def เนี่ยอย่างเงี้ยผมเรียกว่าดันทุลังฉะนั้นอย่าใส่ให้โฟกัสที่ Critical เป็นหลัก แต่สุดท้ายแล้วก็นับที่มูลค่าเป็นหลักนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่า Defense จะให้ผลน้อยกว่า Critical แต่มันไม่ได้ห่างกันชัดเจนขนาดนั้นโฟกัสที่ Critical นะใช่ แล้วรองลงมาก็เป็น Defense ครับ ส่วนค่ารีพลังงานย้ำอีกทีหนึ่งทำที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็พอ แต่ถ้าอยากกด ulti ที คุณมีเวลาสลับตัวมากดเนี่ยใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ได้ครับ เพราะว่า cooldown สั้นมาก ต่อไปเรามาคุยที่อาวุธของน้องบ้างนะครับสำหรับอาวุธของน้องเนี่ยประจำตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อาวุธชิ้นอื่นที่รองลงมาเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าเออมันก็ต้องซินบาสิครับพี่ defense นะ defense คำตอบคือไม่ครับเหตุผลเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเลย ตัวละครหิว cri แล้วสามารถเอา เอ ที เค มาเป็นตัวคูณ damage ได้ด้วยทำให้พวกอาวุธ ห้า ดาว เลยแรงกว่าซินาบา เพราะว่าได้ critical เยอะครับ อย่างดาบม่วงก็จะแรงกว่า ดาบเขียวก็จะแรงกว่า ดาบม่วงเนี่ยมีการได้โบนัสความเสียหาย แต่ว่าคุณอยากได้ damage เต็ม แปดสิบห้าจุดเก้า คุณต้องกดโจมตีเป็นหินใส่ศัตรูด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณได้โบนัสความเสียหายไม่ครบนะ ส่วนตัวซินาบาเนี่ยจะได้แค่ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตัวละครตัวนี้ถ้าคุณอยากจะแรงจริงๆคำตอบคือถ้าคุณไม่มีดาบม่วงหรือดาบเขียวเนี่ยผมมองว่าควรเปิดประจำตัวครับ เพราะว่า damage ต่างกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากครับ ส่วนคนที่ไม่มีอะไรเลย คุณมีอีก choice หนึ่งที่สามารถเล่นได้ก็คือ Harbinger of Dawn แต่อาวุธชิ้นนี้มีเงื่อนไขคือคุณต้องมีเปอร์เซ็นต์เลือดที่สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และถ้าคุณใส่ Harbinger of Dawn เอ ที เค จะแย่ลงมาอีกเยอะเลย เพราะว่า base เอ ที เค ของอาวุธมันน้อย ข้อดีของอาวุธก็คือมีค่า Critical ที่เยอะนั่นเอง เพราะว่าตัว perk ของอาวุธมันแจก Critical เพิ่มแต่เลือดต้องมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้เรามาคุยเรื่องของ Constellation กันว่าถ้าคุณจะลงทุนคุณควรไปที่ไหน ส่วนเรื่องว่าเออ C ต่างๆทำงานยังไง เห็น damage ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูตอนที่ผม stream แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนที่ลงคลิปอะผม stream อยู่แหละ ถ้าคุณดูแต่ตอนคลิป on เลยนะครับ ก็แวะมาดูใน stream แล้วกัน เพราะว่าผมมา test ซี ศูนย์ ถึง ซี หก ใน stream ให้ดูเลยอยู่แล้ว อันนี้แค่อธิบายคร่าวๆนะครับ ซี หนึ่ง เนี่ยข้อดีหลักๆ คือทำให้เราไม่จำเป็นต้องใส่ตัวหินที่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างหินได้อีกแล้วครับ ขอแค่มีหิน สอง ตัวในทีมแค่นั้นก็พอทำให้มีความ ง่ายและสะดวกสบายมากขึ้นเราก็จะสามารถมีทาโมโตะสองตัวได้แล้วแล้วก็ทำให้ตัว skill ของเราสามารถโจมตีได้ไกลขึ้นจากตัวทาโมโตะนะครับหมายความว่าเรื่อง Circle Impact ก็จะติดน้อยลงให้มองว่ามันคือคือกันกับ ซี สอง ยาเอกก็ได้ครับเรื่องของความสะดวกสบายในการโจมตีของทาโมโตะส่วน ซี สอง เนี่ยเป็นส่วนช่วยเรื่อง damage เยอะมากครับแต่เงื่อนไขคือคุณต้องกด ulti ให้ได้ก่อนนะพอคุณกด ulti แล้วเนี่ยทุกๆสามวินาทีจะมีการเรียกตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งคนละชื่อกันชื่อว่าคินูหรือว่าคินุอันนี้ผมไม่มั่นใจเรื่องอ่านชื่อว่าอะไรนะครับออกมาแล้วทำการช่วยทำการโจมตีครับโดยการช่วยทำการโจมตีนี้จะแรงกว่าตัวทาโมโตะตีโดยการตีของตัวคินูเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าของทาโมโตะครับแล้วก็นับเป็นความเสียหายของ skill ธาตุก็คือไอ้พวก Artifact อย่าง Golden Troop เนี่ยได้ผลนั่นเองครับแล้วก็จะทำการช่วยคุณโจมตีได้แค่ครั้งเดียวครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าภายในสิบวินาทีจะสามารถออกมาโจมตีได้เพียงแค่สามครั้งครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกๆสามวินาทีก็จะหายไปนั่นเองเท่ากับว่าเหมือนมี damage พิเศษจากทาโมโตะตีให้คุณอีกห้าครั้งครับแต่ว่าคิดจากทาโมโตะตัวเดียวนะไม่ใช่ทาโมโตะสองตัว ซี สาม จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ skill ของเราซึ่งเป็น damage หลักของเราครับส่วน ซี สี่ การทำงานก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ skill แล้วก็มีการสลับตัวให้เพื่อนออกมาทำการโจมตีปกติชาร์จโจมตีทุ่มโจมตีแบบไหนก็ได้นะครับจะมีการเรียกตุ๊กตาคินูก็เหมือนกันกับที่ Constellation สองนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าตรงนี้จะแตกต่างออกไปก็คือตัวคินูที่ออกมาเนี่ยจะสามารถเรียกออกมาได้ทุกๆหนึ่งวินาทีเลยครับและตัวคินูเนี่ยก็จะช่วยเราทำการโจมตีครับแล้วก็สามารถออกมาได้สูงสุดเพียงแค่สามตัวครับแต่ว่าจะออกมาทีละหนึ่งตัวนะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนคุณสามารถจะใช้ Constellation สอง ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งที่ Constellation สี่ แต่เงื่อนไขเป็นการจ่าย skill แทนครับคุณจะจ่ายแบบไหนก็ได้นะจ่ายแล้วให้น้องตีหรือว่าจะจ่ายแล้วสลับตัวเป็นเพื่อนก็ได้สามารถติดได้ทั้งหมดครับไม่ต้องอ่านให้มันงงและที่สำคัญคือไม่สามารถ reset เรื่องนี้ได้นะครับเท่ากับว่าต่อให้คุณใส่ตัว Sacrificial หวังว่าจะมารีด damage ส่วนนี้ไม่สามารถทำได้นะครับเพราะว่าเขาล็อกไว้ว่าเรื่องนี้ติดได้ทุกๆสิบห้าวินาทีครับฉะนั้นให้มองว่า ซี สี่ คือ ซี สอง ที่เงื่อนไขเปลี่ยนจากกดท่าไม่ตายเป็นกด skill แทนแล้วก็เอาเพื่อนมาตีรัวๆนั่นแหละครับหรือคุณจะตีรัวๆเองก็ได้ ซี ห้า บวก damage ท่าไม่ตายอันนี้เป็นอันที่ไม่ควรเมเทสแล้วแล้วก็ ซี หก การทำงานก็คือเมื่อเราทำการใช้ skill นะครับแล้วติดเป็น tailor-made ไม่ว่าจะเป็นแบบใดก็ตามเนาะจะมีการลด cooldown ของจิโอริลงสิบสองวินาทีครับแล้วก็การโจมตีปกติของตัวจิโอริเองจะได้รับ damage เพิ่มเติมเป็น สองร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังป้องกันของจิโอริตรงนี้มองเป็นเหมือนกับเชินเฮอดาบซินาบาได้เลยครับเราจะเรียกตรงนี้ว่า ดี เอ็ม จี is increased by ครับ damage ตรงนี้เป็น damage พิเศษที่ add on เพิ่มเข้ามาสามารถคำนวณโดยการผ่านโบนัสความเสียหายและก็ critical ได้แต่พวก เอ ที เค Dip อะไรพวกนี้เพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้เอาไปบวกแล้วนะครับตัวคูณ talent ก็ไม่ได้บวกแล้วเป็น damage ส่วนเสริมเพิ่มขึ้นมาครับฉะนั้นถ้าคุณมี Constellation หก คุณไม่ควรไปกด skill ค้างลอยไปกลางอากาศแล้วทุ่มโจมตีลงมา คุณควรกด skill และตีธรรมดารัวๆครับ และไม่ต้องกดชาร์จตีด้วย เพราะว่าบวกเฉพาะการโจมตีปกติของ Chiori เท่านั้น และคุณจะไม่มีปัญหาเรื่องการเคลือบธาตุอีก เพราะว่าตัว cooldown ที่ลบไป สิบสอง วิเนี่ยจะทำให้เวลาผ่านไปครบ สี่ วินาที คุณก็สามารถกด skill ซ้ำได้ใหม่อีกครั้งแล้วครับ และความ peak ก็คือพอคุณกด skill แล้วคุณกดสลับตัวเพื่อนใช่ไหมครับ มันก็ติดพรสวรรค์ของ Tailor-Made แล้ว โดยคุณจะกดใช้ skill แบบสลับตัว หรือว่าให้น้องเป็นคนเคลือบธาตุทีก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณเลย ก็จบเรียบร้อยนะครับว่าตัวละครเล่นยังไงทำอะไรได้บ้าง ส่วนเรื่องทีมคุณจะสังเกตว่างวดนี้ผมไม่ได้พูดหัวข้อทีม จริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะว่าน้องอะครับบังคับแค่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้หิน สอง ตัว จะเป็นตัวอะไรก็ได้ ขอให้สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างหินได้แค่นั้นคือจบเลย ยกเว้นว่าคุณจะเปิด Constellation หนึ่งก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างหินแล้วก็ได้ครับ ที่เหลือเนี่ยได้หมดเลยหลักๆ คือการจ่าย skill ของน้องเนี่ยทำ damage ได้เยอะมากเพราะว่าคุณจ่ายแล้ว เวลาเพื่อนมีการโจมตีปกติแทรกเข้าไปจะเป็นทีมอะไรก็ตามแต่ตัวไหนก็ได้นะครับถ้าคุณใช้การกด skill ของน้องในการกด skill ซ้ำอีกครั้งเพื่อสลับตัวไปที่ลำดับถัดไป damage ก็จะมี damage ส่วนเสริมที่เป็น damage ของ skill ที่น้องหวดขึ้นฟ้านั่นแหละครับซ้ำได้อีก สอง ครั้งมันเลยทำให้ damage มันแรงมากๆด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ถือเป็น sub ดี พี เอส ที่แรงมากแต่มีเงื่อนไขการที่คุณจะเล่นง่าย คุณจำเป็นที่จะต้องปลด Constellation หนึ่งฉะนั้นทีมที่ให้ดูก็เป็นทีมที่เล่นแล้ว ผมลองแล้ว damage มันดีมากๆ คุณอยากจะเล่นอะไรก็เล่นได้เลยครับ หลักๆสำหรับคนที่คิดว่าจะเปิด ผมจะแนะนำว่าถ้าคุณมีปู่ การที่คุณจะเปิดน้องเป็น choice ที่ดีมากๆครับถ้าคุณไม่ได้มีปู่ Zhongli เนี่ยผมมองว่าน่าจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ เพราะว่าปู่เป็นสล็อตที่สามารถใช้แทน healer ได้ด้วย เลยทำให้ปู่เหมาะมากๆที่จะเล่นกับน้อง แต่ตัวอื่นๆก็ไม่ได้ peak ขนาดนั้น แต่ถ้ามีปู่น้องจะเป็นตัวที่เก่งมากๆ เพราะว่าคุณจัดทีมได้หลากหลายมากขึ้น ส่วนเรื่อง Constellation เนี่ยผมมองว่า ซี หนึ่ง ภาษีดีมาก เพราะว่าเงื่อนไขในการจัดทีมจะง่ายขึ้นเยอะมากๆ และ ซี สอง ก็ทำให้เราสามารถเล่นได้ damage แรงขึ้นเยอะมากๆ ส่วนตัวผมมองว่า C ไม่จำเป็นครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากสบายอยากเล่นง่าย อยากเล่นกับพวกนาเวียอิโต้แบบที่ไม่ต้องใส่ตัวอื่น ซึ่งจริงๆมันควรใส่ตัวอื่นเข้าไปด้วยอยู่แล้วนะคุณ การปลด ซี หนึ่ง ก็ช่วยได้ครับ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ